เกิดจากความตั้งใจเหนื่อยหนักแค่ไหนสู้ทน ทำงานเพื่อท้องถิ่นภูมิใจได้รับใช้ชุมชน ให้บ้านเมืองมีแต่รอยยิ้ม ประชาชนมีกินและมีใช้ ช่วยกันคอยดูแลด้วยความรักเอาใจใส่
พี่น้องชาวตำบลโคกกลางที่เคารพรักทุกท่าน
มีความตั้งใจไม่เคยท้อ
ภายในเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้
มุ่งทำแต่สิ่งที่ดี
องค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลาง
ให้มีการทำงานที่โปร่งใส
ขอเชิญท่านผู้ที่เกิด ก่อนวันที่ หนึ่ง ตุลาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ร่วมมือกันปัดเป่าความทุกข์ภัยช่วยแก้ไข
หรือผู้ที่มีอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์แล้ว
ปัญหาความเดือดร้อน
และมีภูมิลำเนาในเขตพื้นที่ตำบลโคกกลาง
บ้านเมืองเจริญงาม มีพัฒนาที่ยั่งยืนและก้าวไกล
แต่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ให้ท้องถิ่นเราเข้มแข็งตลอดไป
หรือผู้ที่ย้ายทะเบียนบ้านมาใหม่
และให้ชุมชนเราเป็นที่หนึ่ง
ซึ่งไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ประสงค์จะรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ คือตั้งแต่เดือนตุลาคม
เกิดจากความตั้งใจเหนื่อยหนักแค่ไหนสู้ทน
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
ทำงานเพื่อท้องถิ่นภูมิใจได้รับใช
ให้ท่านไปลงทะเบียนเพื่อแสดงความจำนงขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ให้บ้านเมืองมีแต่รอยยิ้ม
ได้ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ประชาชน มีกินและมีใช้ ช่วยกันคอยดูแลด้วยความรักเอาใจใส่
ด้วยตัวเอง หรือมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษร
มีความตั้งใจไม่เคยท้อ
ให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอแทนได้
มุ่งทำแต่สิ่งที่ดี
ณที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลาง
ให้มีการทำงานที่โปร่งใส
เพื่อจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบ
ร่วมมือกันปัดเป่าความทุกข์ภัยช่วยแก้ไข
ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ปัญหาความเดือดร้อน
เป็นต้นไป
บ้านเมืองเจริญงามตา
โดยเตรียมเอกสารหลักฐานดังนี้
มีพัฒนาที่ยั่งยืนและก้าวไกล
หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน
ให้ท้องถิ่นเราเข้มแข็งตลอดไป
สอง
และให้ชุมชนเราเป็นที่หนึ่ง
ทะเบียนบ้านที่เป็นปัจจุบัน สาม สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารสำหรับกรณีที่ต้องการรับเงินผ่านธนาคาร ส่วนคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และยังไม่ได้ลงทะเบียนมาก่อน
ให้บ้านเมืองมีแต่รอยยิ้ม
หรือคนพิการที่ย้ายทะเบียนบ้านมาใหม่ภายในเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ประชาชน มีกินและมีใช้ ช่วยกันคอยดูแลด้วยความรักเอาใจใส่
ที่มีความประสงค์จะขอรับเงินเบี้ยความพิการ
มีความตั้งใจไม่เคยท้อ
ให้ไปลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ขอรับเงินเบี้ยความพิการด้วยตนเอง
มุ่งทำแต่สิ่งที่ดี
หรือมอบหมายให้ผู้ดูแลคนพิการยื่นคำขอแทน
ให้มีการทำงานที่โปร่งใส
ณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลาง
ร่วมมือกันปัดเป่าความทุกข์ภัยช่วยแก้ไข
เพื่อจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ
ปัญหาความเดือดร้อ
สองพันห้า ร้อยหกสิบ ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป โดยเตรียมเอกสารหลักฐานดังนี้ หนึ่ง บัตรประจำตัวคนพิการ สอง ทะเบียนบ้านที่เป็นปัจจุบัน สาม สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารสำหรับกรณีที่ต้องการรับเงินผ่านธนาคาร
ร่วมมือกันปัดเป่าความทุกข์ภัย
อย่าลืมนะครับ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ผู้ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ ให้ท่านไปลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินเบี้ยความพิการ ที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลาง
ให้ท้องถิ่นเราเข้มแข็งตลอดไปและให้ชุมชนเราเป็นที่หนึ่ง